สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาทองคำวันศุกร์ปรับตัวลงแรงตามราคาน้ำมันนะคะ ที่ปรับตัวลงหลังจากที่มีการประชุมกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออกหรือว่า โอเปก นะคะ วันพฤหัสที่ผ่านมาปรากฏว่ามีมตินะคะ คงกำลังการผลิตเหมือนเดิม ทำให้ราคาน้ำมันนะคะ วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงนะคะ วันพฤหัสก็ปรับตัวลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อเนื่องถึงวันศุกร์เนี่ยนะคะ ราคาน้ำมัน ดิบในตลาด ไนเม็กซ์ นะคะ ก็ปรับตัวลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลุดต่ำกว่า เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ปิดที่ หกสิบหก ดอลลาร์ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ก็ปรับตัวลง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ปิดที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ซึ่งระหว่างวันก็อาจจะเห็นปรับตัวลงต่ำกว่า เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ราคาทองคำก็เลยปรับตัวลงแรงตามนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ซึ่ง ประเด็นต่อเนื่องมานะคะ ก็คงเป็นวันอาทิตย์เมื่อวานนี้เนี่ย ก็การลงประชามติของชาวสวิสนะคะ ก็ปฏิเสธข้อเสนอนะคะ ที่ให้มีการเพิ่มทองคำในทุนสำรองเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเสียงออกมาก็คือคัดค้าน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สนับสนุนแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็เลยอาจจะมีผลต่อเนื่องมาถึง ช่วงเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็จะเห็นว่าราคาทองคำก็ยัง ปรับตัวลงต่ออีกนะคะ ล่าสุดเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ลงไปต่ำสุดที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะ ประเด็นเรื่องราคาน้ำมันนะคะ ก็คงต้องติดตามต่อไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย การผลิตน้ำมันนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่บอกว่าจากเชลออยล์เนี่ยก็คือหินน้ำมันเนี่ย ต้นทุนการผลิตของเขานะคะ ก็สูงกว่ากลุ่ม โอเปก เยอะนะ ต้นทุนการผลิตอยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ การที่ โอเปก เนี่ยมีมติที่อยากคงกำลังการผลิตเนี่ยนะคะ ก็คงหวังว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงแรงนะคะ จะทำให้ผู้ผลิตน้ำมันในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ไม่คุ้มทุนแล้วก็จะลดปริมาณการผลิตลงไปเอง ทำให้ในที่สุดนะคะ กลไกตลาดก็จะทำให้ราคาน้ำมันในระยะกลางเนี่ยปรับตัวขึ้นในที่สุด แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงนะคะ แต่เชื่อว่าในที่สุดเนี่ยนะคะ ก็คงลงไปไม่ได้อีกเยอะแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็ มีประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ ก็คือการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก็ดูเหมือนน่าจะออกมาค่อนข้างอย่างค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วกันนะคะ เราก็จะมีการประชุม ธนาคารกลางยุโรปนะคะ วันพฤหัส ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีมติทางการเงินนะคะ เพื่อจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ตลาดนั้นรอดูคำแถลงของประธาน อี ซี บี นะคะว่าก็ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่า พร้อมที่ออกมาตรการทุกอย่างนะคะเพื่อที่สกัดกั้นไม่ให้ยูโรโซนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินฝืดนะคะก็ยังคงต้องติดตามประเด็นนี้ต่อไปนะคะก็แนวโน้มของเขาก็คือผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นนะคะสหรัฐอเมริกาเฟดเนี่ยก็แนวโน้มก็คือ ลดการผ่อนคลายทางการเงินนะคะก็คุมเข้มนโยบายการเงินมากขึ้นนะคะว่า เงินดอลลาร์เนี่ยแนวโน้มก็ยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นนะคะแต่เชื่อว่าการแข็งค่าขึ้นก็มีกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะเมื่อไหร่ที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาออกมาไม่ดีนะคะเงินดอลลาร์ก็มีโอกาสที่อ่อนค่าลงนะคะ แนวโน้มราคาทางทางทางเทคนิคนะต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์เราก็เห็นแรงเทขายอย่างหนักนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ก็ดูเหมือนยืนไม่อยู่นะคะเพราะแนวรับถัดไป อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะแล้วก็ แนวรับที่สำคัญแนวรับหลักก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ที่เป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้นะคะ แนวต้านนะคะแนวต้านก็คงยังอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ก็คนที่ลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะก็เรียนว่ามีจุด cut loss สำหรับคนที่เล่นฝั่งซื้อนะคะที่ให้ไว้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ฉะนั้นหลุดต่ำกว่าตรงนี้แนวโน้มราคาทองคำก็เลยอ่อนตัวลงต่อนะคะ ก็ แนะนำนะคะว่าคนที่เปิดชนะขายไว้นะคะ หากฟื้นตัวเข้าใกล้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะก็ ก็เรียนว่าเปิดชนะขายเก็งกำไรได้ค่ะจุดปิดชนะตัดขาดทุนฝั่งขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะกลยุทธ์ตอนนี้ก็ เน้นเล่นฝั่งขายนะคะปรับตัวขึ้นใกล้ๆนะคะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เปิดเล่น ฝั่งขายได้นะคะ ส่วนลงทุนในตลาดหุ้นนะตอนนี้นะคะตัว เซ็น ห้าสิบ Index Future ก็จะเห็นว่าปรับตัวลง ค่อนข้างจะแรงนะคะตามตลาดหุ้น เมื่อวันศุกร์นะคะหลักๆก็มาจากราคาน้ำมันที่ ปรับตัวลงแรงนะคะเราเห็นมีแรงขายหุ้นกลุ่มพลังงานค่อนข้างจะเยอะนะคะหลังจากที่กลุ่ม โอเปก เนี่ยก็มีการ คงกำลังการผลิตไว้เหมือนเดิมนะคะ การปรับตัวลงของตลาดหุ้นนะคะก็อาจจะมีกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะปัจจัยหนุนมีไหมก็มีนะคะมาตรการ ที่ บี โอ เจ นะคะธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบนะคะการที่กองทุน บำเหน็จบำนาญของเขาของเขานะคะของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นมากขึ้นนะคะจะมี เม็ดเงินบางส่วนเนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นไทยเหมือนกันนะคะ ต่างประเทศนะคะก็จะเห็นว่ายังคงซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย ติดต่อกันหกวันทำการแล้วนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมา ซื้อสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะแรงขายเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะขายสุทธิ สองพันหกร้อย ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เฟกซ์ นะคะนักลงทุนต่างประเทศก็ยังเดินหน้าซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะแต่ก็ลดน้อยลงนะคะเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด สัญญาเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็กลยุทธ์การลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะซีรีส์เดือนธันวาคมนะคะ ก็เปิดซาซื้อได้นะคะถ้าลงมาที่ หนึ่งพันหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ จุดนะคะแล้วก็อีกแนวรับหนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบห้า จุดนะคะ แนวต้านหลักยังอยู่ บริเวณ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า จุดนะคะก็คงยังต้องระวังว่าจะมีแรงขายกลับออกมาคนที่ซื้อไว้นะคะระดับถ้าขึ้นไป เหนือ หนึ่งพันแปดสิบ จุดก็อาจจะทยอยขายออกมานะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ